ไปก่อน
จะไปแล้วอ่ะ
ไปใส่ ไปแล้ว
ไปนอนหน้า ไปนอนหน้า
เอาเรื่องเขาเป่าไปแท้
นี่ยังสองหูหายมาหรือเปล่า
โอ้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
สองหูหายมาหรือเปล่าสองหูหายมาเหรอครับ
ผู้ใดผู้ใดเอิ้น
สองหูหายมาแล้วครับผม อ่า บอส
ใส่
เอ่อรัชนีครับ
โอ้
สองหูหาย
สองหูหาย
สองหูลีอาข่อยก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นสองหูหาย คือผู้ข่อยมาแล้วพวกเจ้าท่านได้มานะ
เออ
สองหูหาย
สองหูหาย
เป็นฉายาใหม่ที่
อ๋อแสดงว่านี่
ชอบมากใช่ไหม
อันนี้คือเหมารีสอร์ทอีกแล้วใช่ไหม
น่าจะประมาณนั้นนะครับ
เออเหมาอีกแล้ว
มีว่างอีกไหมเนี่ย
แปดห้อง อ่ะ
เหมาอีกแล้ว
ไปไปบอกเขา
เอา เอาต้นนี้คือ
ก็เลือก
ต้นนี้คือสีงามแท้เนี่ยเอาสีคือต้นไม้บ้านข่อยเนี่ย
มันเหี่ยวตาย
เออเนี่ยต้นไม้อยู่บ้านปลูกได้สิล่ะ
อืม
สีพิเศษสีสั่งทำพิเศษ
พี่อ้อมจะถึงนอนนานแล้วพี่อ้อมไปโน่นเลย
อ๋อเลยไปนู่นเลย
อืม
อืมอ่าโอเค
กำลังเลยจะออกไปไงเขาโทรตามไง
แวะเลย โอเคโอเคเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวขอเช็คอินก่อนสักครู่แล้วก็เดี๋ยวตามไป
เออ เออ ห้องนี้เอาแล้ว ห้องนี้เอาแล้ว
ครับ
ห้องนี้ต้นกล้วย ห้องนั้นต้นอ้อ
อย่าบอกว่าเอาบอกว่ามีคนเข้าไปพักแล้ว
ห้องนี้ก็เอาแล้ว
เนี่ยเนี่ยก็ก็ชอบพูดแบบเนี้ย
ก็เอาแล้วไง
ห้องนี้ ห้องนี้เคยมาเอาแล้วใช่ไหม
ห้องนี้เอาแล้วห้องนี้เอาแล้ว
ห้องนี้เคยมาเอาแล้วคนห้องนี้ก็เคยมาเอาแล้ว
ห้องนี้ก็เอาแล้ว ห้องนั้นก็เอาแล้ว
ห้องนี้ก็เคยมาเอาแล้ว
เหลือคุณแล้วแหละยังไม่ได้เอา
เนี่ยเนี่ยก็พาพูด
แล้วคุณจะเอาเมื่อไหร่
พาพูดแบบนี้พาพูดแบบนี้แล้วก็
เอาห้องเออ
เออ
เอาห้องที่เราจะเข้าไปนอนพักไง
โอ้เออเปิดห้องพักเปิดห้องพักเออเปิดห้องพักใช้คำว่าเปิดห้องพัก
เออ เขาเอาแล้ว <laughs> คุณยังไม่เอาใช่ไหม
เดี๋ยวเช็คกับเจ้าของแล้วก็โอ้ยแต่ข้างหลังเป็นฟาร์มเลยนะเหมือนฟาร์มเลยนะ
เป็นฟาร์มนี่มีมีกวางมีหมาแคะโอ้ไม่ใช่หมาแคะ
โอ้ ม้าแคระม้าแคระ
เออ
ม้าแคระแล้วใครหยอด
ไม่รู้เหมือนกัน
ช้างหยอดม้าเป็นคนแคะ
เออ อ๋อช้างหยอด
นมครกนมครกขายนมครก
<laughs>
เจ้าของ
แล้วทีนี้จะเหลืออีกสอง ถ้ามานี่มาสองแล้วก็เหลืออีกสองห้อง
โอเคห้องนี้นะห้องนี้ว่าง
จะเอาห้องนี้ใช่ไหม
ห้องนี้ว่างเตียงคู่
อันนี้เตียงเดียว
อ๋อเตียงคู่ เราก็นอนเตียงคู่แล้ว
ใช่ของเราจองเตียง
นี่ นี่หลังสุดท้ายนี่ก็ได้
อ๋อ
เตียงคู่
บอลนูกับบอลแนน
เออ
พี่อ้อมเตียงคู่พี่ชิด
มันก็เหลือแต่แค่เตียงเดียว
พี่ชิดหลังไหนครับ
ชิดหลังสองนั่นนะ
เคลียร์หมดแล้วผมพี่ชิดเคลียร์หมดแล้วใช่ไหม
แสดงว่าของพี่อ้อม
ยัง
ยังไม่หมด
ยัง
ตอนนี้เหลือเหลือกี่
พี่อ้อมก็จะมีพี่อ้อมกับพี่นินไง
พี่อ้อม
นอนเตียงคู่หรือเตียงเดี่ยวได้ไหม
ไม่ใช่คือเตียงคู่หมดแล้ว
นอนเตียงคู่ได้ไหม
เออนั่นแหละ คือมันเหลือเตียงเดี่ยวเพราะนั้นถ้าเกิดว่าพี่อ้อมต้องนอนเตียงคู่เนี่ยก็ก็ให้เตียงนี้แล้วก็เตียงเดี่ยวเดี๋ยวพวกผมนอนก็ได้ไม่เป็นไรต้องต้องถามก่อนว่าปกติจะนอนยังไง
อืม พี่อ้อมพี่อ้อมนอนเตียงคู่
เออท่านนอนเตียงคู่ก็
พี่อ้อมนอนเตียงคู่ขอขอขอเตียงคู่ให้ให้ที่หนึ่ง
ทางนี้เออ ก็ทั้งนั้นอันนี้ให้พี่อ้อม
อืม
เพราะว่ามันเหลือเตียงคู่เท่าไหร่
เหลือแค่สองห้อง
เหลือแค่สองห้อง
สองห้องก็
พี่อ้อมกับบอสนุ
ก็ บอสก็อยู่นี่พี่อ้อมอยู่นี่
อ่า
อ่าคุณ
โอเค
เออเราก็เตียงเดี่ยวไม่เป็นไรนะครับ
ก็นอนเตียงเดี่ยวไปเลย นะจะทำอะไรกันนะเออก็เอาคุณเอาคุณเอาใช่ไหมคุณเอาเตียงเดี่ยวใช่ไหม
ก็แล้วแต่จะเอาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผมรับ ผมเข้าพักเตียงเดี่ยว เออเข้าพักเตียงเดี่ยว
อ๋อ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มาดี้เขาเอาไปสามห้องยังพี่
นะ แต่พักสองคน
สองห้อง
สองแสดงว่า
เอ้ยสามแล้วสามแล้วห้องหนึ่ง
ตอนนี้มีว่างหนึ่งสองเอาเอาพี่อ้อม
มาดี้เอาห้องหนึ่งเอาห้องแปดเอาห้องเก้ามาดี้เอา
ครับผม
อืม
<laughs> นี่ไง
นี่ไง
หนึ่งแปดเก้า
สวัสดี
เออ
พี่กีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้ว
อืม
พี่พี่กีเข้าเข้าครบแล้วใช่ไหมครับ
เอาเอาเอาแล้วใช่ไหมครับ
เอ้ยยังยังยังไม่เอาพูดเป็นพี่เขาเป็นผู้หญิงต้องพูดว่ารับแล้วใช่ไหมครับ
เอาสองห้อง
โอ้
<laughs>
หนักเลยทีนี้ไม่ได้เอาทีเดียวด้วย
เอาสามห้องเอาสามห้องเออ
อ๋อครับ
เออห้องพักเอาสามห้อง
อ่า
โอเค
ก็คือมาดิพีทเอาห้องแล้ว
เอ
อ่า
เออ
ก็พี่ก็พูดย่อพอพี่พูดย่อผมเนี่ยอยู่ใกล้ชิดพี่ไง
อ โถเอ้ย เออผมก็เลยต้อง
แล้วพี่ชอบชอบพูดว่าเอาเอาผมก็เข้าใจ
ผมเลยเข้าใจย่อเลยคราวนี้
เออผมก็เข้าใจย่อๆไง
เออ โอ้ครับผมเฮ้ยเปิดไฟตอนเย็นนี่สวยป่ะเดี๋ยวนะ
สวยสวยเอาแล้วสสรุปเราห้องไหนนี่
อืม
เรานี่เดี๋ยวเตียงเดี่ยวนี่เดี๋ยว
เออเตียงเดี่ยวเนี่ยสองห้องอ่ะ
แล้ว ห้องสุดท้ายก็ยังไม่มีคนเข้าใช่ไหม
ใช่
เออมีใครอีกไหมที่มางานคืนนี้แล้วยังไม่มี
เนี่ย ก็ของพี่อ้อมไงของพี่อ้อมของพี่อ้อมเตียงคู่ห้อง
ของยูทีนไง ยูทีนสามห้อง
อ๋อของพี่อ้อม
หนึ่ง เตียงคู่ห้องหนึ่งเตียงเดี่ยวห้องหนึ่ง
อ่าโอเคก็นั่นไงตรงข้าม
เออ
เออตรงข้ามกัน
ไงก็จบ เออ
ของคุณก็เนี่ยตรงข้ามกันนี่ก็ได้
เออนี่ก็ตรงข้าม
เออ
ก็ได้จบ
โอเค
เออโอเค
นะจบ
นี่คือสองหูลีอาเหรอคะ
อ๋อได้ได้คู่ใหม่นั่นไง
ครับ สองหูหายครับผม
สองหูไม่หายแล้ว
เนี่ยคนนี้ที่ตั้งชื่อให้
สองหูมีครบแล้วครับผมครบแล้ว
สองหูไม่หายแล้ว
สองหูลีอาหายไปแทนแทนแทนเขาก็ปรากฏกายแล้ว
แสดงแสดงว่ามาจาก มา
มาจากนี้ครับมาจากบอสรัชนีครับ
คุณพี่รัชนีเลย นะครับ
เออ
สองหูลีอามา
สองหูหายผมผมตั้งชื่อเป็นสองหูหายไปแล้ว
เนี่ยมันเอ้ยพี่ชิดมันเป็นมันเป็นทุกต้นเลยเนี่ยมันเป็นพันธุ์ใหม่หรือเปล่าเนี่ย
น่าจะพันใหม่แล้วล่ะ
พันธุ์ใหม่คือปลูกปั๊บเป็นสีนี้เลยนะ
เออ
เนี่ยเนี่ยต้นตรงนี้ก็เป็นนี่
แล้วมันเป็นไปพิจารณ์อะไรต้นสมัยครับ
เอาเป็นพันธุ์ที่หายาก
โอ้โอเคโอเค
มันเป็นพันธุ์ที่หายากนี่เห็นไหม
เอาขาบิ้วขาบิ้วขาบิ้ว
ฟันพันธุ์สีนี้เนี่ยหาไม่ได้ง่ายๆนะ ต้องปลูกด้วยทำเลที่ตั้งที่มันเป็นภูมิศาสตร์แบบนี้ถึงจะเกิด
เออ อืม ครับ
สีนี้
ครับ
นะครับปกติที่ที่อื่นจะเป็นสีเขียว
ครับ ครับรับผิดชอบเอง
แต่ที่นี่นะ เป็นสีนี้นะครับ สนใจ F ได้ F เท่าไหร่คิดว่า ราคานี้มาแพงกว่าสีเขียวปกติอยู่แล้วมาแพงกว่า
อ๋อ มาแพงกว่านะ
ครับมาแพงกว่ามาแพงกว่าสีเขียวปกติสีนี้พิเศษ
พิเศษ
สีโอ๊กสีโอ๊กเขาเรียกสีโอ๊กนะครับถ้าตลาดตอนนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณสัก
สีโอ๊ก ไป ไปได้ทัวร์เนาะ
สักสองหมื่น
โอ้ไปได้ทัวร์
เปิดที่สองหมื่นเปิดที่สองหมื่นนะครับมี ที่เห็นคร่าวๆนี่มันสามต้นแล้วนะ
อืม
สามต้นแล้วนะ
ปั้มสิ
เฮ้ยนั่นนั่นอีกต้นนึง นั่นนั่นก็ใช่
เออเออนั่นแหละ
กำลัง
โน่นๆข้างหน้าโน่นข้างหน้า เราจะเล่นอะไรเราจะเล่นอะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไม่เก็บห้องให้
ครับ
อันนี้แม่บ้านเป็นคนดูแลต้นไม้
อืมอืม
นะปล่อยต้นไม้ตาย
อืม
แล้วเรามาขยี้แบบนี้ห้องพักเราจะสะอาดไหม
ก็ห้องพักเรา
เออ ผ้าผ้าเช็ดตัวอาจจะไม่เปลี่ยนอาจจะไม่ได้เปลี่ยนกับเขา
ก็จะ ครับ ครับ
ผ้าปูก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนกับ
แล้วไปไหนต่อพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าจะมีมีเดินทางไปที่ไหนไหมน่าจะหามันมีวัดหนึ่งผมผมเคยมาเขาวงแล้วมันมีวัดที่น่าไป
วัดถ้ำผาแด่นไหมเดี๋ยวเราไปช่วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วัดที่อยู่ที่เขาวงนี่แหละ
อ๋อเหรอ
เป็นวัดเหมือนเป็นวัดที่เอ่อเป็น
เออก็
เป็นเชิงท่องเที่ยวเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อก่อนอ่ะ
ก็ดีนะเราไป ทำบุญทำกิจกรรมร่วมกัน
เข้าวัดนี้ต้องเปลี่ยนชุดเป็นชุดภูไทยเข้าถ้าไม่งั้นเขาไม่ให้เข้าเด้
เอาติ
เอออยู่เขาวงนี่แหละ แต่ว่าจำชื่อวัดวันวันวัดวังคำหรือว่าอะไรสักอย่าง
อ๋อ
เคยไปแล้วรอบหนึ่งนานมากแล้วตอนตอนเอาอุปกรณ์กีฬามา
ต้องไปซื้อใช่ไหมชุดผู้ไทยเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องเขามีชุดให้เปลี่ยนที่วัดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนได้หรือเปล่า
อ๋อ มันมันสถานการณ์มันเออเออ
วัดอะไรต้าที่เราเคยมา
สวยสวย วัดวังคำ
วัดวังคำ
เนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่
นี่เออจำได้ว่าเราเรา
อยู่แถวๆเนี้ยโซนเนี้ย
อืม
มามอบอุปกรณ์กีฬาให้เด็กๆที่โรงเรียนนะ
ใช่ใช่
มีลูกฟุตบอล
ก่อนเข้า ก่อนเข้าวัดต้องใส่ชุด
อืมแต่ตอนนี้ไม่รู้สถานการณ์เนี่ยเขาเขาเขาเคลียร์เรื่องชุดหรือเปล่าไง
ใส่ชุดภูไทย อืม แต่เขาก็ต้องให้ให้ใส่อ่ะ
อืมคือข้อบังคับเลยว่าถ้าจะเข้าวัดต้องใส่ชุดเข้าไป
เป็นธรรมเนียม ใช่
อืม
แล้วมันก็จะมีบ้านโบราณที่เป็นบ้านภูไทยเลยนะ เป็นบ้านภูไทยแล้วก็
ไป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 
รูปแบบวัดเนี่ยจะคล้ายๆกับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกัน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไป
คล้ายๆกับวัดทางทางทางภาคเหนือ
ไปชวนพี่อ้อมไป
ใช่ครับ
ทางพี่ๆทางเพื่อนบ้านเราสปป.ลาวคล้ายๆกัน
คือเราก็จะได้ทำบุญด้วย
ทรงโบสถ์ใช่สวย
อืม
เออเราจะได้ไปทำบุญ
สวยสวยมาก
เสร็จ
กันด้วย
สวยมาก
จากวัดวังคำจะชวนพี่อ้อมไปไหว้พระธาตุพนมอยู่นะ
อืม
ไม่รู้พี่เขาว่างหรือเปล่า
โอเค
ครับ
นะก็ก็มี
เนาะ
ช่วงนี้ช่วงนี้ว่างเชียร์ช่วงนี้ว่าง
แผนนะมีแผนนะ เออ
ครับแล้วก็ไป
ชิดเอาว่าง
ผมว่าผมไม่ว่างแล้วแหละพี่
โอ้โอเคครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ
โอ้ขออภัยครับผมมันมันเห็น
สวัสดีครับ